แทงไงแทงไง
อ๋อดันดันคุณ
ทั้งคน แทงแหละทั้งคนทั้งมอเตอร์ไซค์
เออ
เออ
แล้วทำไม่เข้า
เออ
เออ
แทงโดนข้างนี้ข้างนิดนึง
แล้วยังไงต่อ
เออ
แล้วก็ แล้วของเขาก็
เฮ้ยไปไม่รีบใจ
ว่า
คุณได้ชื่อว่า
เฮ้ยเขาสิว่าดูนี่
ฮะ
เอามาเอา
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เอาร้อยหนึ่ง
ได้อะไรนะ อย่ากดนะครับ เอา
เออ
เฮ้ยถอย
เอา
อุ้ยถอยว่าจะไปเห็นหยัง
ฮอดมันบ่ฮอด
ฮอด โอ้ยตกใจว่าจะเบาเลย
เอาขึ้นบ่เลย
แสดงว่าสิง สิงนี่เลยเรียกว่าใจใหญ่ มูหลายใจใหญ่
เนี่ยสมีแค่หนังสมีเอาเติมเนาะ
สบายสบายเลย อย่างนะ อย่างยังซ้ำนี่
ประสบการณ์ผ่านตายมาเยอะแล้ว
โอ้ยคุณอ่ะคุณ
อันนั้นมันมอไซค์
คุณมันโค้งอันตรายคุณอ่ะ
ไม่ใช่ช้างก็พอช้าง
โอ้ยดูช้างทำนะ
แทงไม่เข้า เอาที่นี้เอาที่ช้างเจอ
โอ้บอก
บัก
แทงแทงมาขอเนาะ
เออแทงว่าเขา
โอ้
เดี๋ยวนะ
เอาเอาอันนั้นนะเอาเอาเอาหน้าไปให้เขา
โอ้ย เออเอาน้ำโยนโยนไป
เอา อยู่นี่
เดี๋ยวจะเพิ่ง
เขารับไม่ได้
ไม่ผมผมจะพูดให้ฟัง
บึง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 มัน
มอง
ไม่คือคือคือช้าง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 เชือกนั้นน่ะคือ
แทงเหรอ
ช้างเชือกนั้นน่ะคือแก
อุเทนที่ว่าตายไปแล้วนะ
เออ
เออตายไปแล้ว
เออ
อะไรครับไป
เออ
ที่ไหน
เออ
เขา
คือว่า
เอาหน้าไปให้เขา
เอาน้ำยินดีอ่าด้วยความ
สร้างเฮ็ดเขานี่
ไม่ไปไป
ยินดี
อันนี้อันนี้พูดได้นะเพราะ
ด้วยความใจดี
ไม่ใช่
ว่าช้างช้างช้างเขา
ของผม
ไปไปข้างๆ
เสียแล้ว
พอไปข้างๆแล้ว
โอ้เขาทำอะไรได้
โยนน้ำขึ้นไป
ไปไปยืนไปยืนนะไปยืนไปยืนอยู่ข้างแบบนี้
อยู่น้ำขึ้นไปแล้วข้อหัก ทั้ง
ยืนแบบนี้เสร็จแล้วก็โยนน้ำเข้าไป
อ๋อ ถึงจี้ข้อไหม
มีมีคนขี่คออยู่
ใช่ขวานเขา
เออ เออพานไม่ขี่คอ
มันสุก
เออเสร็จแล้วคุณก็อยู่ข้าง
โยนแล้วก็โยนใช่
แล้วเป็นไงทีนี้ มาเลย
ก็ โยนแล้วเขารับไม่ได้
ทำไม่ได้แล้วยังไงทีนี้
แล้วมันตกปุ๊บแล้วก็มาเลยก็แทงผม
เออแทงแล้วคุณนอนลงไปคุณล้มล้มไปยังไงนอนนอนนอนลง
ไม่ใช่ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่
เออแล้ว
อ๋อกิโล
ล้มล้มไหมล้มไหมล้มไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว ล้มแล้ว
ไม่เลยไปคุณคุณล้มไปยังไง
ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งผมล้มก็เดี๋ยว
ไม่ลองลองให้ดูหน่อยลองลองล้มล้มไงล้มไปยังไง
ผมอยู่ เดี๋ยวคนลองล้มมาดู
ไม่คุณต้องคุณดิต้องเป็นคุณดิมันถึงจะเห็นน่ะ ลองลองล้มล้มมาสิอ่ะล้มล้มมา
อ่า
ล้มมา
อ่านี่
มามาเดี๋ยวให้ตังค์ไปซื้อขนม
สาธิตสาธิต
ล้มอย่างนี้เลย
เออ
ใช่
ปึ๊บแล้วช้างมันยังไง
ไม่ใช่ตอนแรกก็ยังไม่ลงหรอกมีมอเตอร์ไซค์อยู่แต่ช้างมาแทง
เออยังไม่ล้ม ฮะ
งาสอดหนี
ฮะ
ตัวว่าแทงมา
งาสอดบ้านนี่
เออ
กะโล
เออแล้วไหนมากเลย
หนึ่ง
เดี๋ยวมันถลอกมันถูกมันอีก
เฮ้ยสั่งมาแล้ว
สาม
ผมพยายามเลย
โอ้ คือว่ามาลุกไม่ได้แล้วอ่ะ กูกูลุกไม่ได้แล้ว
ไปไม่ต่อ ไปไม่ได้แล้วไปได้ เดี๋ยวอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิเดี๋ยวดิยัง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิ
อ๋อ
ยังอย่าพึ่งเลยลองนอนลงไปก่อน
เดี๋ยวนอนก่อนนอนก่อน
อ๋อลุกไม่ได้
ไม่ไม่นอนลงไปก่อน อ่าเสร็จแล้วยังไง
อะไร
ปึ๊บพอล้มปึ๊บ
ช้างมา
ไม่
ไม่ใช่ตอนแรกทางแทงแทงล้ม
แทงไงแทงไง
อ๋อดันดันคุณ
ทางคน แทงแหละทางคนทางมอเตอร์ไซค์
เออ
เออ
แล้วแทงไม่เข้า
เออ
เออ
แทงโดนข้างนี้ข้างนิดนึง
แล้วยังไงต่อ
เออ
แล้วก็ แล้วของเขาก็
เฮ้ยไปไม่ลิ้นใจ
ไปย่านดอกบอดบอด
เออบ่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 ได้มาบ่ได้มา
เออ
บอด
เออ
ไปย่านดอก
เออ
เออ
เอออืมแล้วยังไงต่อทีนี้
พอพอแทง
มันแทงตรงไหนมันแทงตรงไหน
พอแทงโดนตรงนี้นิดนึงจนฉลับฉลับนิดนึง
นะ คืองางามาอย่างนี้เลย
ผู้มันผ่านไปเป็นปีแล้วครับ
เออไม่งางามายังไง
เออ
งานบานไงงาน
เออเออเอองาอุเทน
คืองานเก็บอย่างนี้
มาอย่างนี้ปุ๊บ คือเข้าระหว่างกลางคุณเลย
ครับ
แล้วงวงมันกดไหม
กดนะเนาะ
กดถนนแต่ว่างามันค้ำค้ำมันนี้ไว้
กดกดไม่ลง
กดบอกมันมันกดไม่ลงเพราะว่างางา
แล้ว ตอนแรกผมหลับตา
แม่งามันค้ำมันนี้ไว้
ครับ
ค้ำถนนไว้
แล้วคุณเอามือผลักงาออกเลยใช่ไหม
ครับ ตอนแรกผมหลับหลับตา
เออ
ไม่ใช่ไหม
หลับตาสูดสูด
ตายแล้วในใจจะคิดว่าไม่ในใจนี่คือตายเลย
พอผม พอผมลืม ใช่
เออ
พอผมลืมตาขึ้นมาเขา มอง มองหน้าผมเหมือน
ไม่พอลืมตาเนี่ยพอพอไม่พอไม่ใช่ไม่ใช่
กัน เขาก็มองหน้าผม
ไม่ใช่พอพอลืมตาเนี่ยยายก็มามาทำหา
เขาก็มองหน้าผม โอ้เจ้าจะว่าเขา ผู้ประกำลายเถอะ
เล่นมุกหน่อย ไม่เอาทีนี้
เจ้าจะว่าเขาผู้ประกำลายเถอะ
ไม่พอลืมลืมตาไงยายก็ต้องมาหาไงเพราะว่าลืมตาไว้
โอ้ ไม่ไม่
อืมอะยังไงทีนี้
อ่าเดี๋ยว เจ้าพูดง่ายอยู่พอปานมหาเลยงาน
เออ
ไม่ใช่หมายความว่า
พูดว่าใหญ่
สิงสิงดึงแล้วมาแซมละสิงสิงสิง
บ่มาหรอก เออ
หลากมาเลย
มานี่
คือเลย
เรามานี่ เรามานี่
อ่า
แซมมาเบิ่งอ๋อแซมแซม
ไม่ใช่ช่วยด้วย
ไม่ไม่สิงแซมมันจะทำภาพประกอบ
เออครับประกอบ
ช่วยด้วย
ไม่แซมแซมเขาจะทำภาพประกอบ
ไม่แล้วแล้วทีนี้คุณก็พอเห็นช้างแล้วเป็นไงนะลุกลุกขึ้น
โอ้ย เขาว่าดี
ใหญ่เราหลุมไปดันเด้อ
เออ
เขาว่าดี
เออ เสร็จแล้วยังไงต่อเพราะพอช้างทำไม่ได้ก็ลุกลุกขึ้น
เขา ไม่ ช้างวิ่งหนีก่อน
โอ้ช้างวิ่งหนีคุณน่ะ
เอาช้างวิ่งวิ่งหนีเลยอะเอาทำไมมันวิ่งวิ่งหนี
ใช่ แทงแล้ววิ่งหนี
อ๋อบ่ใจบ่ใจนะ
เพราะไม่ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จเออบ่ใจนะเออ
อ๋อ
ไม่สำเร็จ
มันไม่ได้เอาขาแบบเคลียร์เคลียร์เล่นต่อ
มันเขี่ยโดนทางนี้มันเขี่ยเขา แสดงจับมา ผมก็หลับตา
อืม
มือตามือตาขึ้น
อืมมือตาขึ้นอืม
มอง ลืมลืมตา
อ่า
เออ
ลืมตาขึ้น
อ่า
มองหน้าช้าง
อืม
ช้างก็วิ่งหนีไปเลย
อืมโอ้คุณใช้ใช้สายตามอง
ใช่มั้ง
อืม อืม
เฮ้ยไปแล้วแซมไปแล้ว
ไปละหนีเลย
แซมบอกต้องการแบบสมจริงไหมอย่างเงี้ยนะ
อืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
อืม ไม่เอา
เป๊กหนึ่งค่า
ไม่เอา
บอกว่าให้ไปอันนี้ซื้อไปซื้อเขาซื้อยังนะ
บอ บอ
ไม่ได้ให้ไปซื้อเหล้าได้ไปซื้อเขา
ไปซื้อเขากิน
ก็บ้านนะ
บ่เห็นอายแล้วบ่ได้เห็นอายโดนหรอ
โอ้ยว่าสิ
เนาะ
บ่เอา
พี่จอย
เขาไปอยู่
บ่เอาบ่เอาแต่ก็บ่ย่างหนีเลย
ว่าสิแต่สิเขาไปอยู่ว่าสิเขาไปอยู่
บ่เอาแต่ก็บ่ย่างหนี
แต่
สี่สิบสี่สิบพอดี
ฮะ
เอานี่แม่
เอามาเอาวะนี่ไหม โอ
ลี้ลาดิมามานี่
ย เด็กน้อยให้เงินแล้ว
เพราะว่า อย่างเขาว่า
ผู้ได้สิว่า
ให้เขาสิว่าดูนี่
ฮะ
เอามาเอา
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เอาร้อยหนึ่งเอา
เออ
ได้อะไรนะ อย่ากดนะครับ ตลกครับตลก
เอาเลย
เอาเอากาขอกากาหายเอา
โอ้ยหนึ่ง สอง
เออ
นะ
สาม
เอา
นี่
เอา
ห้า
โอ้ดีบ่เอาบ่เอาสี่สิบ
บ่เอาบ่เอาบ่เอาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วบ่เอาบ่เอา
เอาอยู่
บ่เอา
ไอ้ที่สิบเอาบ่เอาจะเอาร้อยหนึ่ง
สี่สิบบาทเบา
เอาเท่าไหร่
สี่สิบบาท
不要啊不要啊ซื้อซื้อซื้อ不要啊
เอาห้าสิบ บ่อยนี่
ไปไป
คนละคน
要要一百啊
หืม
อีป่ายอ่ะ
ซื้อซื้อไหมซื้อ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 เท่าไหร่
อีปลาค่อยอีปลาค่อย
ซื้อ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 เท่าไหร่
อีป่ายอีป่าย
ซื้อซื้อสี่สิบ
สอง
สี่สิบไม่ไม่เอาอะเอา
เออซื้อไม่เอาซื้อซื้อไม่เอา
อืม
เออ不不要不要
เกลียดหัวเลย
ซื้อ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 不要不要不要怕
เออ
เหมียว อ่าอีเป็ก
อืม
อืม ซื้อควาย
หนึ่ง
ซื้อ
สอง
สอง
ควายเป็กบัตเตอร์
สาม
สาม สี่
ห้าตอน
อ่า
ห้า
แรกให้สี่สิบไม่เอา
เดี๋ยว ไหนไม่เอา
อ่าอ่าไม่เอา
น้ำน้ำน้ำดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
อ่า
เอาร้อยหนึ่ง
สิบยี่สิบ
หนึ่ง ฮะ
ทำยังไงเด็กให้ตังค์ทำไง
บอกครับ
โอ้
เด็กให้ตังค์
เอ้าผมไม่เด็กกับคุณไง
เออ
วันนั้นวันนั้นไป
ทำไมคุณจ่อยลงอะถามหน่อย
วันนั้นไปขอ
ทำไมเหลือแต่เบ้าตาเนี่ย
ไปแหแหงายกับตารุน
อืม
อ้าวอะไรนะจะไปกับคุณตาตุ๋ยใช่ไหม
วันนั้นอ่ะวัดวัดป่าบ้านตาดใช่ไหม
อ่า
สิบแปดนั่นเหรอ ไม่สิบแปด
ใช่ พี่ไป
เขาว่าให้ตัวเท่าไหร่ตัวละพันนะ
ตัวพัน
เออ
พี่เอาสีจันไปด้วย
ไปกี่ตัว
ไปสองตัวเลย
แล้วเท่าไหร่
สองพัน
โอ้ได้สองพัน
พอดีผม
แล้วตังค์ไปไหนหมด
พี่ ไม่พี่ไม่ได้เอาเลย
เนี่ย
มีกับแม่กับน้อง
โอ้ นึกว่าจะไปช่วยงานฟรีนึกว่าไปด้วยใจไปโถ
พี่พี่ไม่ พี่ไม่ได้ ไปนี่
อืมไปใส่
หืม
ไปใส่
ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับตังค่าตัวเขาเลย
อ๋อมันเรายุ่งเกี่ยว
ใช่
แล้วนี่ไปไหนมาทำไมมีกลิ่นอะไรมาด้วยเนี่ย
แล้ว
กินแอลกอฮอล์
กินละมุดกินละมุดแค่นี้
วันนี้หมดไปกี่บาทแล้ว
พูดตาม
ยืมรถเพื่อนมาทำไมเขาให้เขาให้เขาให้คุณยืมวะ
อ๋อ เขา อ๋อแล้วเพื่อนเนาะเขาต้องให้ยืมเขาไม่ไว้ใจผม
อืม อืม
ระดับหนึ่ง
อืม
อืม
ไม่ถึงระดับร้อยระดับหนึ่ง
แล้วทุกวันนี้ทุกวันช่องสีจันยังไลฟ์อยู่ป่ะนี่
ก็บางครั้งอะไรนะครับบางครั้งไม่โอกาสอะไร
ถ่ายคลิปไหม กินข้าวบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวกินข้าวบ้างนะนี่จอยเวลา
ไร โอ้กินเหมือเที่ยสองเที่ย
กินข้าวอยู่แต่ว่าเป็นข้าวกระบวนการสุดท้าย
อืม อ๋อกระบวนการหมัก
อืม
มาตื่นเสามาเลยไปหามือเสาเสือ
ฮะ
แล้วเราเปิดไป ขนาดคิมมือเป็นไรนี่
ปอ
เฮ้ย
หมาป่าเหรออุ้ย
เฮ้ย
พระจันทร์เต็มดวงแล้วหมาป่า
เออ
เออไม่ใช่
เดี๋ยวเราหอนหอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมาแล้ว
เดี๋ยวปาน
เพื่อนมาเพื่อนมา
ปานมี มีมี
หอนหอนหอนไหมเอาหอนหอนนี่
เอ มี มี
มีอะไรบัวลอย
บัวลอย
บ่เลย
อืม
โอ้
เอาซ้ำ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 แหละ
จำไม่ได้
ฝากฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
ถ้าสนใจแหวนหางช้างของหางช้างก็ทักมาที่เพจบัวบาน เอฟ ซี นะครับ
อีเวน
ฝากช่องหน่อย thailand
thailand ก็มีนะครับ
สวัสดีครั
แล้วก็ช่องพันสีจันทร์ก็มีนะครับ
บ